ก็สวัสดีครับตอนเช้านะครับ เอฟ ซี พี่น้อง กระต่ายดำภูพานอันเป็นที่รักยิ่งนะครับ วันนี้ก็มา ตรวจสอบนะครับสภาพ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ ฝนตกหนักทั้งคืนเราก็ปล่อยให้ เจ้าตัวเล็กนะครับ กระต่ายดำภูพาน ก็ตากฝนกันนะครับ ทั้งครอบครัวเลยมีพ่อแม่ลูกนะครับ ก็จะมี กระต่าย ตัวพ่อของเรานะครับก็ดำภูพานแล้วก็แม่นิวซีแลนด์ไว้นะครับ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับแม่นิวซีแลนด์ไว้แล้วก็มีลูกอีกสามตัวนะครับ ก็ฝนตกหนักทั้งคืนนะครับ เราก็ปล่อยให้ ตากฝนกันนะครับนี่มันอยู่ข้างล่างนี่ครับ เดี๋ยว ก็นึกว่า เป็นหวัดเป็นอะไรไปแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่สภาพดีนะครับพี่น้องครับนี่ นะเนี่ย ก็ยังอยู่สภาพดีกันทุกตัวนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไฟจะให้อาหารนะครับนี่สภาพ ของ คอกกระต่ายของเรานะครับ หลายคนถามว่า ขุดไหมนะครับก็มีขุดบ้างนะครับแต่ว่า เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ฝังอิฐลงไปหนึ่งก้อนนะครับนี่ เนี่ยฮะ ฝังอิฐลงไป ก็ไม่ขุดนะครับก็อยู่ หนึ่งปีไอ ไม่ใช่หนึ่งปีดิ เราเลี้ยงมาหกเจ็ดเดือนแล้วครับนี่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปให้อาหารนะครับ นี่คือสภาพของ กรงกระต่ายของ ผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเขาปล่อยให้เขาวิ่งอิสระ อิงธรรมชาตินะครับ ก็ยังไม่มีเห็นขุดออกไปนะครับ ก็ยังอยู่ปกติดี อันนี้คือครอบครัวหนึ่งนะครับ ก็จะมี แม่นิวซีแลนด์ไว้แล้วก็พ่อดำภูพานนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ ทั้งฟาร์มเหลืออยู่แค่นี้ ก็เดี๋ยวจะหามาเพิ่มอีกนะครับก็มีติดต่อจองไว้เหมือนกัน สำหรับท่านที่เพื่อนๆที่จองมาก็รอก่อนนะครับเพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการที่จะ ขยายพันธุ์ออกมานะครับ ก็คิดว่าต้องมีการควบคุมนะครับเขาบอกว่าการเลี้ยงกระต่ายนี่ถ้าไม่ควบคุมมันก็จะออกมาเยอะนะครับแล้วก็ อาจจะอาจจะมีออกมาแบบ หลากหลายสีสันนะครับ แต่ ทางฟาร์มของเราคิดว่าจะจะต้องควบคุมครับไม่ให้มีสีอื่นปนนะครับจะให้มีแค่สีดำนะครับ คิดว่านะ ครับ รอบๆก็จะผมจะฝังอิฐนะครับรอบๆรั้วจะฝังอิฐ หนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนนะครับก็ฝังไป ก็ถือว่าระระดับหนึ่งนะครับแต่เพื่อความมั่นใจนะครับ สำหรับ เพื่อนๆอ่าหรือว่า คนเลี้ยงกระต่ายอยากทำนะครับ ก็เพื่อความมั่นใจก็น่าจะฝังสองก้อนนะครับ ถ้ามีแรงเยอะหรือว่า มีคนช่วยเยอะนะครับ แต่สำหรับผมนี่ก็ทำคนเดียวนะครับก็ ขุดลงไป ก้อนหนึ่งก็น่าจะ พอนะครับ ก็อาศัยว่า เราก็ เดินตรวจสอบนะครับทุกๆเช้าเย็นนะครับว่ามีการ มีร่องรอยการขุดไหมนะครับ ถ้ามีก็ฝังกบซะนะครับ ก็ไม่มีนะครับไม่มีร่องรอยการขุดนะครับ ถ้าเจอการขุด ที่ไหนแล้วก็ จัดการกบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องกระต่ายนะครับดำภูพานนะครับผม ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ